ทีเด็ดเม็ดเดียวก็คือ 42
42 เม็ดเดียว 42
เม็ดเดียวก็คือ 4224 ทีเด็ดเม็ดเดียว งวดนี้อาจารย์มอบให้เป็น เขาเรียกว่ามอบให้เป็นในเรื่องของพุทธ
ปลดหนี้
ปลดหนี้
ปลดหนี้ สดๆ ครับ อยู่ตำหนักอาจารย์แซม หลังจากที่อาจารย์ปล่อยเลขแล้วนะ FC นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเลยตัวเลขครั้งหนึ่ง ท่านไหนที่ดูคลิปไม่ทันก็อาจารย์ปล่อยเลขวันนี้นะครับ หลายคนก็มาซื้อลอตเตอรี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่คนละท่าน
เราอยู่ใบหนึ่งยายเอาเลย
สวัสดีครับ โอ้ ขายลอตเตอรี่แล้ว
จ้า
อาจารย์ปล่อยแล้วใช่ไหมครับ
อาจารย์ปล่อยแล้วค่ะ
ขายดีจน
ขายดีจนว่า
จนว่าจะหมดแล้วมั้งนี่เลขที่อาจารย์ปล่อย
จ้า ขายดีมากเลยเลขอาจารย์งวดนี้
โอ้ ยายได้ตัวไหนนี่
ยายโชว์หน่อยยายได้ตัวไหนโชว์หน่อย
ชอบแล้ว ยายโชว์หน่อย ซื้อแล้วบ่ ชอบ ยายมาจากไหนเนาะ
ยายมาจากบ้านรำเด้ง
รำเด้ง กุดหวาย
สี่งวดแล้วยังไม่เคยถูกกับเขาเลย
จะถูกงวดนี้
ไม่เคยได้ซื้อเพราะว่าไม่ได้พกเงินสด บอกเขาติดละ
ยายสแกนหมดนี่
ยายจะสแกน
ไหน
โอ้ เดี๋ยวหนูใส่ไวไฟให้ค่ะ
โอ้ ยายไม่ใช่ธรรมดา สแกนเป็นด้วยเนี่ย
สแกนเป็นได้นี่ยาย
ยายไม่ใช่ธรรมดา สแกนเป็นด้วย ยายชอบตัวไหนงวดนี้ยาย
ไวไฟบ้านอาจารย์
ฮะ
ชอบตัวไหนสุด
ไม่ ยายว่าจะซื้อ 83 พอดีอาจารย์ให้ 81 82
444 888 บุ้ม
อาจารย์ให้ 804 บ่ 842 เราจะไปดูเลขอาจารย์กันนะครับ นี่ครับ คนมาเยอะมากนะครับ แต่ละคนก็มาจากหลายที่หลายทาง เดี๋ยวเราจะไปดูเลขกับอาจารย์พร้อมกันในป้าย ดูแบบชัดๆ เลยนะครับ อ่ะ ไปดูเลขอาจารย์แบบชัดๆ เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะติดป้ายรออยู่
ไหนไอ้คนขายลอตเตอรี่หมดแล้วบ่ หมดแล้วเหรอ
ครับ
ทำไมขายดีจัง
เรามาดูเลขอาจารย์นี่นะครับ FC นี่นะครับเลข ดูเลข FC นะครับ
ไอ้แม่ครัว ไอ้พี่แจ๋ว พี่แจ๋วอยู่ไหนเนาะ พี่แจ๋วอยู่ไหน ไหน สุภาพสตรีอยู่ไหน
เดี๋ยวดูแบบชัดๆ เลยนะ เด้อ FC เด้อ นี่คืออาจารย์ปล่อยแล้วครับ
แล้วก็ไหนน้อง
842 กับ 804
อ่ะ นี่เราเก็บถาดแยกกัน แล้วก็ดอกไม้ก็ใส่ในอันนี้ แล้วก็ปัจจัยก็ใส่ในไอ้
842 กับ 804 แล้วก็ 942 FC สามตัวมีแค่นี้สามหางนะครับ แล้วก็อย่าลืม 42 ล่าง 42 04 กับ
เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดี
80 นะครับ 81 นะครับสาธุ สาธุนะครับ
มันเป็นมงคล
ชัดนะครับ FC ชัดนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีนะ
ครับ อาจารย์
กดไลค์กดแชร์ไปเลยเด้อ
สาธุ สาธุ อาจารย์เต็มๆ เลยครับ ครับ ก็จะคุยกับอาจารย์อยู่ เดี๋ยวเราคุยกับอาจารย์
สัมภาษณ์อาจารย์
โอ้ สวัสดีครับอาจารย์ หลังที่จะปล่อยเลข กว่าจะได้ปล่อยเลขกันนานนะอาจารย์ญาติโยมมาเยอะนะวันนี้นะ
โอ้ญาติโยมมาแน่นศาลาเลย
เยอะมากนะครับ FC มาเยอะ
ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้
ไม่คิดว่าจะมาเยอะกันขนาดนี้
นั่นแหละลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เยอะ
เยอะมาก
เยอะมากแต่ละจังหวัดมาแต่ไกลๆทั้งนั้นเลย
มาแต่ไกลทั้งนั้นเลย
อาจารย์ ทานข้าวหรือยังเนี่ยดูนะยังอด
ก็กิน
ข้าวเช้า
นิดนึง กินนิดนึง
อาจารย์มันขึ้นฟันดีอยู่เนาะครับเนาะที่จะได้ปล่อยโชคปล่อยลาภให้ลูกศิษย์ลูกหา
ฝันดี ก็ฝันดีก็มอบให้
อืม
ก็เป็นตัวเลขที่นิมิตได้แล้วก็นั่งสมาธิดู
ครับ
ก็ตามนั้นแหละ
อืม
นะ ก็จะเป็นการมงคล ซึ่งอาจารย์บอกว่าวันนี้ก็ให้แนวทางไปแล้วเนาะ ทุกคนก็ไปจัดการตามที่เราปรารถนาอยากได้น้อยได้มากก็แล้วแต่เราจะทำการเนาะ
ครับ ครับ ก็
อาจารย์ให้แล้วครับนี่นี่
นะ
อาจารย์ให้ครับ
ไป
สาธุสาธุ
โชคให้ลาภให้ร่ำรวยร่ำรวยด้วยกันเนาะครับผม
โชคลาภอาจารย์ โอ้อาจารย์ให้โชคอ่ะ
อาจารย์ เป่าหวยบาทได้ไหนเนี่ย
สาธุนี้อาจารย์ครับ วันนี้ก็ได้
มากินไป
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์
อาจารย์ให้น้ำสาธุ
โอ้สาธุ
น้ำแบ่งอันนี้ให้ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ นะครับไปดูตัวเลขครั้งหนึ่งก่อนจะลงไลฟ์สดเนาะ
อาจารย์ให้ผมคิดพัน อ่ะ
ไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ถือไป อ่ะสาธุ
เอาอะไร
สาธุสาธุ
สาธุลุงไก่หน่อย
สาธุ
เดี๋ยววางไว้ก่อน วางไว้ก่อน
สาธุ
ครับท่านผู้ชมนะครับ
อ่ะท่านผู้ชมได้เลยครับ
งวดนี้มั่นใจว่า
ไปด้วยกันเนี่ยใส่เลย
842 942งวดนี้นะอาจารย์ตัวถ้าเป็นตัวมั่นใจก็คือ842 942แล้วก็ 804ที่อาจารย์เขียนให้ก็คือมั่นใจ
มั่นใจ
งวดนี้
เม็ดเดียวปลดหนี้
เม็ดเดียวปลดหนี้เม็ดเดียวรวยทั้งประเทศ สี่อะไร
42
4224
4224
บ้านเลขที่อาจารย์ก็42
บ้านเลขที่อาจารย์
แล้วก็ก่อนที่จะได้หวยอาจารย์ก็นิมิตว่ามีคนหิ้วปีก หามมาส่งบ้านอาจารย์ เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงหิ้วปีกเลย เป็นผู้หญิงเนี่ยหิ้วปีกเข้ามาในบ้านอาจารย์เนาะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็พระอาจารย์ว่าเอาเป็นไร โดนงูกัด โดนงูกัดตัวนั้นโดนงูกัด
ครับ
งูกัดก็เลยมาหาอาจารย์แซม ให้อาจารย์แซมช่วยหิ้วปีกกันมา
ครับ
อาจารย์ก็เลยช่วย แต่ว่าบ้านเลขที่ของอาจารย์มัน142แต่เลขนิมิตของอาจารย์นั้นมัน842 942แล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่างวดนี้ให้เน้นไปที่4224งวดนี้เน้นไปที่4224แล้วก็ 0440แล้วก็บนนั้นวิ่ง4เกิน4ล่างวิ่ง8เนอะ
ยางซีแลนซี วิ่ง
ตามนั้น
ครับ
แล้วก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่เสี่ยงฉลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นเพียง แนวทางเท่านั้นโปรดใช้จักรยานในการรับชม
ครับ
เม็ดเดียวรวยทั้งประเทศ
เม็ดเดียวรวยทั้งประเทศก็ 4224
ครับ ที่รอคอยทั่วประเทศอาจารย์ตอนนี้ได้แล้ว
เม็ดเดียว 4224 อันนี้อาจารย์ฝากเป็นแนวทางเข้าอันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อไม่ได้ว่าอาจารย์จะไม่บอกว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจว่าล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ล้านเปอร์เซ็นต์แต่อาจารย์จะเขียนให้เลยแบบนี้ตลอดจะไม่มีพูดว่า ล้านเปอร์เซ็นต์หรือไม่ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ก็นิมิตดี นิมิตดีก่อนที่จะไม่ได้เลขจะไม่ได้นั่งดูหวยแล้วก็นิมิตว่ามีคนมา หิ้วปีกลงจากรถมาว่างูกัดมาหาที่บ้านก็เผอิญบ้านเลขที่ก็เป็น142แล้วก็เลขนิมิตก็เลย842 942ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นแต่ก็ อาจารย์ก็ให้ไปแล้วแต่ที่ล่างก็เน้นไปที่81 80 81และก็80แล้วก็ เลขก็จะมีทั้งหมดกี่หาง
3 ตัว 3 หาง
2 ตัว 4 หาง
สองตัว
เหมือนเดิม แล้วก็ไปเน้นอยู่ที่4224แล้วก็40แล้วก็04เด้อ เข้าใจไหมลูก
อาจารย์เล่าความฝันให้ฟังอีกรอบหน่อยได้ไหมคะ
ก็ฝันว่ามีผู้หญิงโดนงูกัด
โดนงูกัด
แล้วก็หิ้วปีกมาหาอาจารย์ที่บ้าน ว่าให้อาจารย์ช่วยเหลือ อาจารย์ก็บอกว่าเป็นอะไรงูกัดมาอาจารย์ก็บ้านเลขที่นี่ก็142แล้วก็มานิมิตได้เลข ก็ตอนเมื่อคืนนี้นั่งสมาธิ ก็ขึ้นปรากฏว่าเห็นเลขเป็น8 942ก็เลยเน้นไปที่4224แล้วกันวันนี้เนาะ
สมาธิเป็นไงนั่งสมาธิงวดนี้
นั่งสมาธิแต่804นั้นมันอยู่ข้างล่าง
804เห็นแล้ว
เห็นมา ก็เลยให้ไปเลยให้ไปให้หมดเห็นยังไงก็ให้อย่างนั้น
ครับ
ก็เลยแล้วแต่คนชอบไม่ชอบแต่ใครจะว่าเราให้เยอะให้น้อยก็แล้วแต่เขาไป
ครับ
เราก็ให้ไปที่เราเห็นใครจะด่าจะว่าอะไรก็ช่างเขา เราจะให้ไม่มีใครมาชอบเราทั่วประเทศไทยหรอกใช่ไหมมันก็มีเกลียดบ้างชอบบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเป็นสัจธรรม ขนาดพระพุทธเจ้าก็ยังมีใครไม่ชอบท่านเลยก็มีใช่ไหม วันนี้เราพัฒนา อาจารย์ไม่ได้นั่งดูแต่คิดว่าวันนี้ ลาวพัฒนาเนาะให้เอาเลขของอาจารย์ไปลองเสี่ยงดู เลขที่อาจารย์ให้วันนี้ไปลองเสี่ยงลาวดู แต่ว่าเลขตัวนี้นั่นคือไปไทยเลยยาวๆนะ สำหรับใครที่เห็นแล้วก็ขอให้รวยกดไลค์กดแชร์ทั่วประเทศไทยงวดนี้ขอให้รวยกันทุกคน อาจารย์ก็ ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็พูดเยอะแล้วทั้งสวดทั้งพูดทั้งสวดคอแห้งหมดแล้ว
อาจารย์
คอแห้งหมดแล้ว
ย้ำให้หน่อยครับลาวพัฒนาครับ
ลาวพัฒนาก็เอาเลขที่อาจารย์เขียนให้วันนี้
ที่ปล่อยไปเมื่อสักครู่
ตัวที่ปล่อยไปสักครู่นั่นคือไปลาวพัฒนาเลย ก็ไปลองเสี่ยงกันดู แต่วันนี้ไม่มีให้เพราะอาจารย์นั่งแต่หวยไทย ก็เราก็เลยไปรัฐบาลไทยเลยยาวๆไป วันนี้ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองนะวันนี้ ด้วยอำนาจแห่งครูบาอาจารย์พระศรีอริยเมตไตรจงคุ้มครองให้ลูกศิษย์ลูกหาอยู่เย็นเป็นสุขปลดหนี้ปลดสินทุกคนขอจบเพียงเท่านี้
สาธุ
เอวังก็ดีด้วยประการฉะนี้ สาธุ
สาธุกับอาจารย์แซมและ FC เด้อนะได้แล้วนะครับสาธุ ได้ตัวเลขแล้วนะเอาเรามาดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งครับ อาจารย์บอกว่าไปเที่ยวลาวก็ได้เด้อนะครับ อาจารย์ไม่ได้นั่งดู อาจารย์เลยครับสาธุสาธุนี่เด้อครับ
รุ่นลาวก็ได้นะครับ
842นะครับ
ต่างประเทศท่านผู้ชม
สาธุต่างประเทศก็ได้นะครับ
804
นะครับ
เลขมีแค่นี้นะครับ
จะลองไปเสี่ยงเบิ้งนะครับ
942
สามตัวสามหางสี่ตัว
อันนี้ก็
ก็สองตัวสี่หาง
04
ชอบเนาะ
สามตัวสามหางสี่ตัว
81
สองตัวสี่หางนะครับดีโอ้ยแอดเนี่ยพูดสับสนนะครับ
รัฐบาลไทยนะครับที่42นะครับ
เน้นนะครับ
วิ่งบน 4 วิ่งล่าง 8 นะครับท่านผู้ชม
842
ครับ
8
ตัวนี้ครับโอเคครับ สาธุสาธุนะ
9
ประมาณนี้ FC ได้คอยรวยๆนะครับเฮงๆปังๆสาธุ